ขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาลแห่งความรัก ด้วยการอุ้มคนที่คุณรัก หลายท่านคงเคยเห็นการแข่งขันวิ่งแบกเมีย วิ่งอุ้มเมีย หรือภาษาอังกฤษที่เรียกการแข่งขันนี้ว่า Wife Carrying Wife Carrying World Championship หรือเทศกาลอุ้มภรรเมียชิงแชมป์โลก มันคือเทศกาลที่ถูกจัดขึ้นณเมืองซองกายาวี ประเทศฟินแลนด์ ในเดือนกรกฎาคมเป็นประจำทุกปี ซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเทศกาลแห่งความรักหรอก เทศกาลนี้ได้เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 1992 โดยเกิดขึ้นมาจากช่วงปลายทศวรรษที่ 1800 ที่ผู้ชายมักจะลักพาตัวหญิงสาวจากหมู่บ้านอื่นมาเป็นเมีย หลังจากนั้นกิจกรรมนี้ก็ได้ถูกเปลี่ยนเป็นการแข่งขันอย่างเอาจริงเอาจัง จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ไอ้กิจกรรมการไปลักสาวมาจากหมู่บ้านอื่นเนี่ยนะกลายเป็นที่นิยมอ่ะช่างมัน จนในที่สุดมันก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นกีฬา เพื่อพิสูจน์ความจริงใจและรักแท้โดยไม่มีกติกาอะไรมากมาย เพียงแค่คุณผู้ชายทำการแบกหรืออุ้มภรรยาแฟนสาวหรือว่าคนรักด้วยเทคนิคหลากหลาย ก็แล้วแต่จะสรรหาเพื่อวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆ โดยวิธีที่เห็นจะเป็นที่นิยมที่สุดก็จะเป็นการแบกเมียแบบกลับหัวกลับหางก็คือเอาตูดเมียเนี่ยมาชนกับหลังหัวเอาขามาพาดบ่า แล้วก็หัวเมียก็ห้อยลงไปดมตูดผัว ดีนะไม่เอามาไว้ข้างหน้า ซึ่งการวิ่งแบบนี้ก็ไม่ธรรมดาเลย มีสถิติโลกบันทึกไว้จากการอุ้มภรรยาวิ่งผ่านสิ่งกีดขวางที่ระยะทาง 235.5 เมตร โดยทำเวลาไปเพียง 55 วินาที ซึ่งผู้ชนะจะได้เบียร์ในปริมาณเท่ากับน้ำหนักภรรยาเป็นของรางวัล สรุปว่าของรางวัลนี่มันคุ้มหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบหรือถูกใจฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม